สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยังอยู่กับ โซฮู Entertainment นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บข่าวกันต่อค่ะ ถ้าเป็นเรื่องราวของมินิซีรีส์นะคะ ข่าวข่าวก็จะมีคนเข้าไปอ่านเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่ามินิซีรีส์นั้นร้อนแรงจริงๆค่ะ สำหรับ episode นี้นะคะ บล็อกเกอร์ ไอ ดี ชื่อว่าบันเทิงแหวกแนวค่ะ เขียนสรุปเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะว่าคู่รักในมินิซีรีส์คู่ไหนน่าหลงใหลที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจัดไว้ว่าอย่างไรบ้างค่ะ ก็บทความออนไลน์ล่าสุดนะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่ามินิซีรีส์นะคะ คู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นคู่รักที่มีความสามารถอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ เวลาที่เขาเล่นในมินิซีรีส์เนี่ย ฉากเข้าพระเข้านาง ฉากจูบเอ่อมันก็จะมีความบทขยี้ มีความอืมนะ สมจริงสมจังนะคะ ก็มีความแบบคนก็จะชอบเข้าไปดูกัน แล้วก็การดำเนินเรื่องไม่ยืดเยื้อด้วยนะคะหนึ่งนะคะ ที่เขาพูดถึงคือคู่รักที่มีความสามารถ อันนี้ความหมายคืออะไร แล้วก็ทำไมผู้ชมถึงชอบค่ะ คู่รักในมินิซีรีส์ที่มีความสามารถนะคะ มักหมายถึงการจับคู่ตัวละคร ซึ่งพระเอกนางเอก แล้วก็รวมถึงตัวประกอบชายแล้วก็หญิง โดยนักแสดงมีทักษะการแสดงที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีเคมีที่เข้ากันได้ดี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักในชีวิตจริงค่ะ ความรู้สึกมั่นคงที่คู่รักเหล่านี้มอบนะคะ ให้ในการแสดงที่มั่นคง ปฏิสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพ แล้วก็การเล่าเรื่องที่น่าสนใจ ละครสั้นมักดำเนินเรื่องเร็ว แล้วก็บีบคั้นอารมณ์นะคะ ดังนั้นคู่รักที่มีความสามารถจึงสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างง่ายดายในระยะเวลาที่จำกัดนั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นผู้สังเกตการณ์ในวงการบันเทิงก็เชื่อว่าความสามารถของนักแสดงในการถ่ายทอดเรื่องราวเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในละครสั้นนะคะ นักแสดงที่มีความสามารถโดดเด่นและมีเคมีที่เข้ากันได้ดีบนจอ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคู่รักที่คู่ควรในละครมินิซีรีส์ค่ะ คู่รักแท้คืออะไร มีเสน่ห์ทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะคะคู่รักอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือคู่รักแท้ค่ะ ซึ่งเป็นคู่รักที่นักแสดงกำลังคบหากันในชีวิตจริง หรือถูกมองว่ามีความรู้สึกดีๆต่อกันทั้งในแล้วก็นอกจอนั่นเองนะคะ คู่รักเหล่านี้จึงดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่มันไม่ใช่การแสดงค่ะ แต่ว่าเป็นการถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกในชีวิตจริงนั่นเองนะคะ มาดูองค์ประกอบนะคะที่ทำให้นักแสดงที่เป็นพระเอกนางเอกในเวอร์ชั่นของมินิซีรีส์นั้นทำให้แฟนๆเคลิ้มแล้วก็อิจฉาค่ะ นั่นก็คือนักแสดงมากฝีมือนะคะ แล้วก็ปะทะกับคู่รักจริงๆ คู่รักคู่ไหนที่ดึงดูดแฟนๆได้มากกว่ากันก็เป็นคำถามอยู่นะคะ การสัมผัสทางอารมณ์นะคะปะทะกับการแสดงที่ประทับใจค่ะคู่รักจริงๆบนหน้าจอนะคะ ผู้ชมต่างก็หลงไหลไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็การแสดงของนักแสดง พวกเขาอาจไม่ได้จินตนาการว่านักแสดงนั้นจะอยู่ด้วยกันในชีวิตจริง พวกเขาแค่ต้องการเห็นเคมีที่เข้ากันได้ดีบนหน้าจอค่ะ คู่รักจริงๆบนหน้าจอนะคะ ผู้ชมก็ฉายภาพความสัมพันธ์นอกจอลงบนเนื้อเรื่องไปด้วยเลยนะคะทำให้เกิดภาพนะคะภาพซ้อนภาพค่ะ ความรักในชีวิตจริงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงนั่นเองนะคะ ประการที่สองก็คือความมั่นคงปะทะกับความประหลาดใจค่ะ คู่รักจริงๆบนหน้าจอนะคะ จะมอบความมั่นคงที่พวกเขานั้นแบบเออแค่มาแสดงละครบนนี้ โดยไม่มีเรื่องยุ่งยากในชีวิตจริงเกิดขึ้นแน่นอน อย่างไรก็ตามคู่รักในชีวิตจริงอาจนำมาซึ่งความไม่แน่นอนมากกว่า แฟนๆนั้นจะสนใจว่าพวกเขาจะเปิดเผยต่อสาธารณชนหรือว่าจะเลิกกันค่ะ และความไม่แน่นอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของความสนุกในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ประการที่สามคือระยะยาวหรือว่าปะทะกับระยะสั้น คู่รักที่ทรงพลังบนหน้าจอมักปรากฏในมินิซีรีส์หลายเรื่องนะคะ ทำให้คู่รักเหล่านี้เป็นตัวเลือกยอดนิยม สำหรับการเลือกคู่นักแสดงที่มีเคมีดีๆต่อกันนะคะ คู่รักในชีวิตจริง มีแนวโน้มที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณะค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กันในรายการด้วยแล้วก็ในซีรีส์ แม้กระทั่งร่วมมือกันบ่อยด้วยค่ะ เนื่องจากความสัมพันธ์ในชีวิตจริงของพวกเขานะคะ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะพบกับอุปสรรคจากสถานการณ์ในชีวิตจริงมากกว่าเช่นกันนะคะ แล้วทำไมผู้ชมถึงต้องสนใจคู่รักประเภทใดมากกว่าด้วยล่ะ เพราะว่าแรงจูงใจทางจิตวิทยาเบื้องหลังนะคะ การดื่มด่ำและความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งไปด้วยกับซีรีส์ค่ะสำหรับผู้ชมหลายคนเลยนะคะ พวกเขาไม่เพียงแต่ดื่มด่ำกับตัวละครเท่านั้น แต่ว่ายังดื่มด่ำกับนักแสดงไปด้วยนะคะ คู่รักที่ทรงพลังบนหน้าจอก็จะเป็นตัวแทนของอุดมคติของความโรแมนติก คู่รักในชีวิตจริงก็เป็นตัวแทนของความฝันของความสัมพันธ์ในชีวิตจริงค่ะ ความต้องการการควบคุมดูแลในยุคโซเชียลมีเดียนะคะ คู่รักในชีวิตจริงเนี่ยจะถูกแฟนๆจับตามองได้ง่ายขึ้นนะคะ ผู้ชมติดตามปฏิสัมพันธ์ การปรากฏตัวร่วมกัน การถ่ายทอดสดบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ก็ช่วยเพิ่มความรู้สึกมีส่วนร่วมในละครด้วยนะคะด้วยการเติบโตอย่างรวดเร็วของมินิซีรีส์แล้วก็ความนิยมของวัฒนธรรมคู่รักบนจอค่ะ รูปแบบการผสมผสานระหว่างบนจอเองแล้วก็นอกจอเองก็จึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผู้ชมไม่เพียงแต่ต้องการชมละครเท่านั้น แต่ยังต้องการเห็นชีวิตประจำวันของทั้งคู่ที่แท้จริงด้วยคู่รักบนจอที่ทรงพลังแล้วก็คู่รักในชีวิตจริง ต่างก็มีข้อได้เปรียบแล้วก็แฟนละครของตัวเองนะคะ ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันค่ะ คู่รักแบบแรกทำให้ผู้ชมได้ชื่นชม ทักษะแล้วก็การแสดงการสัมผัสได้ถึงเคมีนะคะ ขณะที่คู่รักแบบหลังคือคู่รักในชีวิตจริงเนี่ยทำให้พวกเขาดื่มด่ำนะคะ กับอารมณ์ที่แท้จริงทำให้ประสบการณ์การรับชมซีรีส์รู้สึกสมจริงมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ชมนะคะ การเลือกคู่รักประเภทใดขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการรับชมละครเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการชมละครที่หวานซึ้งหรือว่าสัมผัสถึงความสมจริงนะคะ ทั้งบนจอแล้วก็นอกจอเลยค่ะสำหรับตลาดมินิซีรีส์ในตอนนี้นะคะ โมเดลของการจับคู่ของคู่รักทั้งสองแบบนี้ไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะคะ แต่กลับเป็นแรงผลักดันให้ละครมินิซีรีส์แนวนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆค่ะ ตราบใดที่นะคะมินิซีรีส์ยังคงได้รับความนิยมเนี่ยทั้งนักแสดงที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คู่รักที่จริงจังนะคะก็จะมีเวทีของตัวเองในการได้โชว์ผลงานด้วยนะคะ จริงๆแล้วในโลกของมินิซีรีส์ในตอนนี้ก็มีคู่จริงที่เป็นพระเอกนางเอกเนี่ยออกมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองคู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะวิดวิดวิววิวกันเลยนะคะ โอ้โหแสดง จูบกันมาหลายเรื่องเลยนะคะ ในที่สุดก็ต้องต่อนะไปจูบกันต่อที่บ้านด้วยนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นจินตนาการซ้อนจินตนาการของพวกเราเข้าไปอีกค่ะ ก็มีความสุขกับการที่ได้เห็นพระเอกนางเอกในหน้าจอถึงแม้ว่าจะเป็นมินิซีรีส์แต่พวกเขาก็สร้างครอบครัวด้วยกันได้นะคะ ส่วนดาราท่านอื่นๆเองพวกเขาก็ตั้งใจเล่นอย่างเต็มที่เลย จนกระทั่งบางเรื่องยังมีความรู้สึกว่าโอ้โหจูบกันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ จูบกันแบบอื้อหือเรียกได้ว่าทำทำงานแบบ professional พอหยุดแล้วก็คือหยุดใช่ไหมอะไรเงี้ยไม่มีต่อนอกรอบใช่ไหมเพราะอารมณ์กระเจิดกระเจิงไหมพวกเราก็คิดไปเองคือคนดูค่ะเป็นคนที่คิดไปเองก็มีนะคะแล้วก็เขาทำถึงอ่ะมินิซีรีส์ทำฉากแบบมีความจูจีกันบนเตียงหรือว่าจูจีกันในอ่างน้ำหรือว่าในป่าในอะไรเงี้ยคือเขาดูอืมเขาดูแล้วมันสมจริงยังไงไม่รู้เนาะบอกไม่ถูกเหมือนกันนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของมินิซีรีส์เหมือนกันนะคะแล้วในตอนนี้เองด้วยคุณภาพแล้วก็การพัฒนาบทละครที่เพิ่มมากขึ้นก็ยิ่งเสริมมูลค่าของมินิซีรีส์มากขึ้นเลยล่ะค่ะก็แอดวานเองก็ชอบดูมินิซีรีส์มากเลยนะคะในตอนนี้ก็ดูหลายเรื่องเลยแล้วก็มันมันเร็วด้วยเนาะแค่สิบนาทีนิดๆนะคะก็ปัดไปบางเรื่องก็ประมาณห้านาทีแปดนาทีก็สบายๆนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคิดว่านะคะพระเอกนางเอกคู่ไหนของมินิซีรีส์ที่เพื่อนๆรู้สึกอินมากๆเลยนะคะก็สามารถจะมาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์นะมีความสุขกันมากๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ